โอเค วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม PKXD โอเค เก็บของก่อน เอาเก็บสติกเกอร์ เก็บสติกเกอร์ทีม อันนี้อะไรอะ สติกเกอร์อะไรก็ไม่รู้ โอเค ไม่ได้ถ่าย PKXD มาตั้งนานแล้ว โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมใน PKXD ความจริงมันก็เคยเล่นเกมอยู่แล้วนี่นา วัดหัว โอเค โอเค ไปเข้าไม่เกมโหมด โอเค ไป ก็จะมีเกม เราจะเริ่มตั้งแต่ 4 เกมแรกก็คือ Freezing Fun ป่ะ เริ่มตั้งแต่ Freezing Fun Freezing Fun จะสนุกไหม ไม่รู้อะ ไม่เห็นมีใครเลยนี่นะ ระยะมันได้แค่นี้หรอ โอ้ ได้แค่นี้เอง จะเริ่มแล้ว นี่ยิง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  snowball โอ้ยจะเริ่มนะ โอ้ เอามุมมองแบบนี้เลย นี่ นี่ เอ้ย อันนี้น่าจะเหมือน ไม่มีผู้ต่อสู้ <laughs> สบายเลย แบบนี้ก็ได้เไกลเกินไป โอเค โอ้ย ฟีดมาแล้ว โอ้ เห็นตัวเราอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ย นี่นี่นี่ โอเค ไป นี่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  นี่เราก็ต้องยิงนี่ยิงยิงยิง โอ้ยอยู่ไกลเกินไปเหรอ เย้ แล้วเหลือเวลาไม่มาก อึบอึบอึบอย่างน้อยทำให้ได้500โอ้ ไปไปไป อึบอึบอึบ 26 วิอ๋อแย่แล้ว จะเอายังไงดี เฮ้ย700 700ก็ได้700ก็ได้มา โอเค700โอเค นี่เน่นี่เน่นี่นี่เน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 ่โอ้ย เราชนะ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  โอ้ เขาเจ็บ อุ้ย โอ้ยได้ของแล้วโอเคไปเกมอื่นกันต่อเลย เอ้ยเอ้ยมันก็จะค้างนิดนึงตอนออกมา ต่อไปคือ Crazy Run เหรอ Crazy Run เคยเล่นแล้วนี่ เล่นง่าย ไม่มีใครสู้ด้วย น่าจะสบายเลยแล้ว 5 4 3 2 1 บาย เอานี้เลยไหม โอ๊ยถูกไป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  ไม่มีเวลาอู้ อึบอึบ เฮ้ยมันแตกต่างจาก ตอนที่เราเล่นตอนนั้นเลยนี่นา เอ้ยถูกด้วย อึบ อึบ เว้ยตกจนได้ไหมเนี่ยโอ๊ย เกมนี้เป็นอะไรที่ยากมาก เพราะเกมนี้ไม่สามารถกระโดดเลยได้นะ ต้องกดกระโดดเท่านั้นนี่นี่ เอาไม่ใช่เหรอ เออในที่สุด เอ้ย ไม่เป็นไรเสียเวลาก็ไม่เป็นไร ยังมีเวลาเหลือเฟือนี่เอาอันโอ๊ย ไม่ใช่เหรอ ไหว รอให้มันขึ้นนะ เอา ตุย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  โอ๊ย เอ้ยไม่ใช่ก็ เอาอันนี้ก็ได้ว่ะ เฮ้ยอันนู้นเหรออันนั้นเหรอ เฮ้ย เอาอ่ะเออเย่เข้าเส้นชัย เย่เข้าเส้นชัยแล้ว กินเวลาไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคไปเกมต่อไปกันเลยวีวีวี โอเคเกมต่อไปก็จะเป็นเกมอะไรRacing คนก็ไปนั่นก็ อันสุดท้ายนะเขายังไม่ให้เล่นนะทุกคนนั้นเราก็เอาอันนี้เพชรอะไรสักอย่าง เกมนี้สนุกหรือเปล่าไม่รู้ด้วย รอ เกมนี้น่าจะสนุกนะ ก็มันใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ยเราเห็นออกไม่ได้ด้วยนะ เฮ้ยโอ้ยเขาไม่มีอีฟน่ารักอ่ะ โอเคไป10เองเหรอ ผ่านไหม เฮ้ยชนะตั้งแต่ด่านแรกเลยโอเคด่านต่อไป เฮ้ย ไอ้น่ารัก สัตว์ในเกมนี้จะน่ารักไปไหนเนี่ย 26ตัวใช่ไหม ใช่ไหมใช่26ตัวเปล่า เฮ้ยผิดมีโอกาสผิดนะ เฮ้ยผ่านด้วยผ่านด้วย hard level แล้วนะ hard level โอ้โห น่ารักอ่ะ โอเค คือเจ้าตัวนี้เหรอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26อีกแล้วเหรอ เฮ้ย26อีกแล้ว เฮ้ยเราถูกไหม เย้ถูกอีกแล้วเรานี่เป็นอัจฉริยะอัจฉริยะ เฮ้ย อ๋อ โอ้ของให้เก็บเยอะจริงๆ อะไรเนี่ยโอ๊ยเก็บได้เยอะเลยนี่หว่า ได้แค่2อันเลยเหรออ๋อ ไปเกมอื่นกันโอเค เอาเกมที่มันเล่นได้ด้วยนะ ไอ้สี่ตู้นี้มันเป็นเกมเดียวกันไหมเฮ้ย โอ้ย เราจะอยู่ได้นานแค่ไหน เฮ้ย เฮ้ย เอื้อชน เอ้ยทำสถิติใหม่โอเค ไปเกมต่อไป เกมพวกนี้มันเป็นเกมเดียวกันหมดนั้นเรามาเกมคากันเลย โอ้ แบบนี้ด่านยากหรือเปล่า โอเคแต่ เกือบโอ้โห ยากอยู่นะเนี่ยเกมเนี้ย แถมมาลายดูไม่ค่อยออกเลย อย่าเป็นสีส้ม เดี๋ยวทำไมมันซ้ำไปซ้ำมาเนี่ย โอ้เกือบไป แม่ เฮ้ยมันตามแบบนี้เลยเหรอ โอเค เกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกเกมนึง มีเกมไหนที่เรายังไม่ได้เล่นอีกไหม เฮ้ยเหมือนจะไม่มีแล้วนะ โอเคงั้นเรามาปิดคลิปกันเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ